ครับมิตรที่รักแฟนบัตรมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดๆกันทุกวันนะครับพร้อมทีเด็ดเน้นๆ2ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับบวกกอหลักบุญประจำวันอังคารที่2กันยายนนะครับพ.ศ. 2568 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ เริ่มถ่ายทอดเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ผมฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ ส่วนท่านไหนกำลังมองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬาต่างๆนะครับแอดไปที่ PJ168 นะครับมีครบจบในที่เดียวนะครับผมขอแนะนำ เพียงแค่ท่านสมัครไป ท่านก็จะได้รับสิทธิเข้ากลุ่มไลน์ เข้ากลุ่มข้อมูลมวยฟรีนะครับพร้อมฟังรายเสียงฟรีทุกวันนะครับ รับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกมวยมันสนั่นเมืองกันเลยครับ คู่ที่1ครับวุฒิไกรบูมเหล็กเซียน พิกัด44กิโล สร้างได้ 43.7 ขาดจุด3นะครับพบกับ คมกิจเล็ก ศักดิ์วีรศาสตร์นะครับพิกัด44กิโลสร้างได้ 44.5 ลด 0.5 เจ้าวุฒิไกรบูมเด็กเซียนเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะตั้งขวางคาหลักเหลี่ยมดีนะครับ ส่วนเจ้าคมกิจเป็นมวยบูนะครับเตะขาต่อยหมัดวงในมีล็อกลัดฟัดตีนะครับ คู่ที่1วันนี้ผมออกซอบไปที่วุฒิไกรบูมเหล็กเซียนนะครับดูว่าไล่สูงไล่ลอยกว่าบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินดีกว่าครับทำนิดทำหน่อยราคาวิ่งแน่นอนครับออกซอบไปที่วุฒิไกรบูมเหล็กเซียนจะเอาชนะคะแนน คมกิจเล็ก ศักดิ์วีรศาสตร์ไปได้นะครับคู่ที่1มาถึงคู่ที่2ครับ เพชรอนุรักษ์ เพชรประดับมวยไทยนะครับพิกัด121ปอนด์ ชั่งได้ 120.6 ขาด 0.4 นะครับ พบกับเสกสรร ฮีโรไนโอนะครับพิกัด121ปอนด์ชั่งได้ 120.9 ลด 0.1 นะครับขาด 0.1 นะครับเพชรอนุรักษ์เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับ ส่วนเจ้าเสกสรรเป็นมวยบู๊นะครับเดินเตะขาต่อยหมัดวงในมีล็อกลัดฟัดตีเข่าในนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง คู่ที่2วันนี้ผมออกซอบไปที่เสกสรร ฮีโรไนโอจะเอาชนะคะแนนเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยไปได้นะครับคู่ที่2มาถึงคู่ที่3รองคู่เอกนะครับซุปเปอร์บอลเกียรติสัจใจพิกัด128ปอนด์สร้างได้ 128.5 ลด 0.5 พบกับเพชรดือชัย สิงหนครแม็กนะครับพิกัด128ปอนด์สร้างได้ 128.2 ลด 0.2 นะครับซุปเปอร์บอลเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับเตะตั้งขวางคา ส่วนเจ้าเพชรดือไซเป็นมวยเข่านะครับ วงในล็อกรัดฟัดตี คู่ที่3วันนี้ผมออกซอบไปที่เพชรดือไซ สิงหานครแม็กนะครับจะเอาชนะคะแนนซุปเปอร์บอล เกียรติสัจใจไปได้นะครับคู่ที่3มาถึงคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการ ปลายฟ้าสอแสนใจนะครับพิกัด116ปอนด์สร้างได้ 116.2 ลด 0.2 พบกับจอมพิชิต จิตราชไซนะครับพิกัด117สร้างได้ 117.3 ลด 0.3 คู่นี้เป็นการต่อน้ำหนักกันนะครับปลายฟ้าต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ เจ้าปลายฟ้าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับต้นได้ปลายดีนะครับส่วนเจ้าจอมพิชิตก็เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับเตะตั้งขวางคา คู่ที่4คู่เอกนำรายการวันนี้ผมออกซอบไปที่ปลายฟ้าสอแสนใจนะครับจะเอาชนะคะแนนจอมพิชิต จิตจานใจไปได้นะครับ ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ 6 คู่นะครับ วันนี้จะข้ามไปรองคู่เอกแล้วก็คู่เอกรอบที่ 2 เลยนะครับรองคู่เอกรอบที่ 2 ครับคู่ที่ 9 ตะเกียงเหล็ก รอธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับพิกัด 38 กิโลชั่งได้ 37.8 ขาด 0.2 พบกับยอดเพชรซอ5พยัคฆ์นะครับพิกัด 38 กิโลชั่งได้ 38.2 ลด 0.2 ตะเกียงเหล็กเป็นมวยเข่านะครับ อาวุธหนักแรงนะครับคู่นี้ผมออกซอบไปที่ตะเกียงเหล็กนะครับจะเอาชนะคะแนนยอดเพชรซอ5พยัคฆ์ ไปได้นะครับคู่ที่ 9 มาถึงคู่ที่ 10 คู่เอกรอบที่ 2 แสงมรกตกวุฒิไซพิกัด 107 ปอนด์ชั่งได้ 106.4 ขาด 0.6 พบกับกองทัพสอไซโยกนะครับพิกัด 107 ปอนด์ชั่งได้ตามพิกัดนะครับ เจ้าแสงมรกตเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับอาวุธครบเครื่องนอกไล่ในดีนะครับส่วนเจ้ากองทัพเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรง วันนี้เสียเปรียบรูปร่างคู่ที่ 10 คู่เอกรอบที่ 2 ผมออกซอบไปที่แสงมรกตกวุฒิไซนะครับจะเอาชนะกองทัพสอไซโยกไปได้นะครับคู่ที่ 10 มาถึงมวยรักมวยชอบ3ตัวเน้นๆวันนี้ครับ ตัวที่ 1ครับเปิดหัวทำทุนวุฒิไกรบูมเหล็กเซียนครับตัวที่ 2 เพชรดือไซสิงห์นครแม็กนะครับ และตัวที่ 3 ตะเกียงเหล็กรอธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับมวยรักมวยชอบ3ตัวเน้นๆนะครับเอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับหรือพิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ PJ168 นะครับ เรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์ สดพร้อมมวยเด็ดนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ